ครับ สวัสดีครับ มีน้องคนหนึ่งบอกว่าให้สอนลง mod ทรงผมที่ผมเคยแจกไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนแล้วกันนะครับ ก็กดเข้าไปใน Open ไอ วี นะครับ แล้วก็ไป Edit Mode นะครับ กดไปที่ Mod นะครับ อัปเดต ก็ เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ หกสี่ ดี แอล ซี Pack ก็หาว่า เอ็ม พี Gun Runner นะครับ X Running แล้วก็ เอ็กซ์ หกสี่ Model ครับ แล้วก็ ซี ดี Image แล้วก็ไปที่ เอ็ม พี Gun Running Male นะครับ ถ้าลงของผู้ชายก็ลง Male แล้วก็กดที่ แล้วก็กดที่มีคำว่า Hair ต่อหลังนะครับ แล้วก็เอา mod ที่ผมเคยแจกครับ ลากลงไปเลยครับ นะครับ ลากใส่ลงไปเลยครับ แต่นี้ผมลากเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปในเกมนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ในโหมดผมนะครับ แค่นี้นะครับ